ครับเมื่อที่ประชุมครบแล้วนะครับ ที่ประชุมจะพิจารณาตามนะครับข้าพเจ้าจะเป็นผู้อ่านนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสามได้กล่าวไว้ว่า ตั้งแต่เวลานั้นมา พระเยซูทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่ และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ จนต้องถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ ฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่าพระองค์เจ้าข้า ให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย พระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับเปโตรว่า ไอ้ซาตานจงไปให้พ้น เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เพราะเจ้าคิดอย่างคนมิได้คิดอย่างพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับเผยพระวจนะในหัวข้อพระเยซูทรงทำนายถึงพระองค์เองว่าอย่างไร ผ่านทางศาสนาจารย์ไสว อินนาคขอเรียนเชิญครับ
ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกานะครับในบทที่ห้า ในข้อที่สิบแปดได้กล่าวว่าอย่างนี้ จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย สิ่งแรกนะครับเราขอบคุณพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์บอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะว่านี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ในชีวิตของพี่น้องนะครับนะเราก็รู้ดีว่าเวลานี้นะครับนะเหตุการณ์ก็คือเฉพาะอย่างยิ่งโควิด สิบเก้า นะครับนะคุกคามชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้นะครับนะไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับแม้แต่ในประเทศไทยนะฮะหลายคนก็ต้องดูแลนะครับชีวิตของตัวเอง แต่พระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่า ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตนะครับในโลกนี้นะครับนะแล้วก็มี ปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเราก็ต้องอะไรครับ เราก็ต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์บอกว่าต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับนะ สิ่งที่สองถ้าพี่น้องเปิดดูในพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นในบทที่สิบหก ในข้อที่สามสิบสาม เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว เป็นคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ ที่บอกกับพวกสาวกที่ติดตามพระองค์ในเวลานั้น บอกว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับนะในพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกชัดเจน ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตเมื่อเราติดตามพระเจ้านั้นเราจะพบเราจะเจอกับอะไรครับความทุกข์ยากลำบากแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่พระคำของพระองค์นะครับได้เตือนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ว่าคนที่มาเชื่อแล้วก็ติดตามองค์พระเยซูคริสต์นั้นนะครับนะ ไม่ได้หมายความว่าดีตลอดนะ ราบรื่นตลอดนะครับนะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องอะไรครับเจอกับ ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สองตรงนี้พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสแล้วก็เตือน ในชีวิตของคนที่ติดตามพระเจ้า ข้อที่สามครับถ้าพี่น้องไปดูในหนึ่งโครินธ์ในบทที่สิบห้า ในข้อสิบ บทที่สิบห้าข้อสิบนะครับบอกว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาเสียอีกไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองทำ พระคุณของพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่กับข้าพเจ้าต่างหากที่ทำสิ่งที่สามที่เราจะต้องขอบคุณพระเจ้าก็คือว่า อาจารย์เปาโลได้บอก และหนุนใจพี่น้องคริสเตียนที่เมืองโครินธ์บอกว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้โดยพระคุณของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามก็คืออะไรครับ อาจารย์เปาโลบอกว่ามีชีวิตอยู่ได้ก็โดยพระคุณและความรักการดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้า ชีวิตของเราที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เราทุกคน เวลานี้เราอยู่ได้โดยพระคุณและความรักของพระเจ้าเท่านั้นเอง เพราะว่าชีวิตของเรานั้นไม่ได้ขึ้นกับตัวเราเองนะ จริงอยู่เราจะดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเราอย่างดี แต่ว่านอกเหนือ นะฮะจากนั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่ในชีวิตของเราอยู่เสมอ พระเจ้าปกป้องดูแลเรา เพราะว่าชีวิตของเราเป็นของใครครับเป็นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นในเวลานี้อยากจะให้พี่น้องได้ก้มศีรษะลงนะครับเราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปถึงพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ แท้จริงแล้วชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ใต้ร่มความรักของพระองค์ใต้ร่มพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในทุกวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ได้ โดยที่พระองค์ได้ทรงดูแลและทรงนำและทรงโปรดอวยพระพรในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ถึงแม้ว่าพระองค์เจ้าค่ะโควิด สิบเก้า นั้นจะคุกคามชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้และทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความทุกข์ใจต้องดูแลเอาใจใส่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นพึ่งและวางใจในพระองค์เพราะพระองค์เป็นกำลังเป็นเรี่ยวแรงและเป็นความปลอดภัยในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าจะทรงโปรดเป็นผู้ดูแลและทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพระคำของพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ด้วยที่จะหนุนจิตชูใจและทรงให้กำลังใจแก่ชีวิตของพี่น้องจึงขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผู้นำนะครับนะฮะได้อ่านพระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมมัทธิวในบทที่สิบหกไปแล้วนะครับ และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องหลายท่านนะครับนะฮะได้อ่านพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ ขอพี่น้องเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะในมัทธิวบทที่สิบหกนะครับ ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่ ยี่สิบสามนะครับ ตั้งแต่วันเอาเวลานั้นมาพระเยซูทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ จนถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระองค์ จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ ฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่าพระองค์เจ้าค่ะให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย พระองค์จึงหันพระพักตร์แล้วก็ตรัสกับเปโตรว่า ไอ้ซาตานจงไปให้พ้นเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเราเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราได้มองเห็นอย่างชัดเจนก็คือว่า เมื่อองค์พระเยซูคริสต์และพวกสาวกนะครับนะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้และเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นชัดเจนว่าองค์พระเยซูคริสต์นั้น ได้ทรงกระทำพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงไปเทศนาสั่งสอนรักษาคนเจ็บคนป่วยหลายที่หลายแห่งเพื่อต้องการที่จะช่วย มนุษย์ในโลกนี้ให้หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และพระองค์ต้องการที่จะบอกความจริงนะครับนะคือพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงผ่านทางชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ หลายเหตุการณ์เมื่อเราได้อ่าน ในเหตุการณ์ต่างๆที่องค์พระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงกระทำคุณประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นจากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับนะก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเช่นเดียวกัน ในพระคัมภีร์เนี่ยใช้คำว่าพระเยซูทรงเริ่มที่จะเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่า คำว่าเผยนั่นหมายถึงอะไรครับ พวกสาวกเนี่ยติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกวัน ได้เห็นนะครับการอัศจรรย์ทุกวัน แล้วก็ได้ยินได้ฟังคำสอนจากพระเยซูทุกวันนะฮะเมื่อติดตามองค์พระเยซูคริสต์ แสดงว่าองค์พระเยซูคริสต์กับพวกสาวกเนี่ยมีความสนิทสนมกันใช่ไหม เหมือนเป็นเพื่อนกันเลย นะฮะคลุกคลีดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้เห็นชัดเจนว่า องค์พระเยซูคริสต์เนี่ยกำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับพวกสาวก ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยไม่เคยที่จะ บอกบางสิ่งบางอย่าง ที่มันรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นความลับ แต่ว่าพวกสาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์จำเป็นจะต้องรู้เอ่อเอ่อพวกสาวกจำเป็นจะต้องรู้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ก่อนที่พระเยซูคริสต์และพวกสาวกจะเดินทางเข้ากรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูต้องการบอกความจริงบางสิ่งบางอย่างให้กับเขา และเมื่อเราอ่านจากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ เราจะเห็นชัดเจนว่าพระเยซูได้ตรัสว่าอย่างไงครับบอกว่าพระองค์เนี่ยจะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มใช่ไหมและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่ และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์จนต้องถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ นี่คือพระเยซูได้ทรงตรัสแล้วก็บอกความจริงแก่พวกสาวก เปโตรนะครับนะซึ่งเป็นสาวกนะครับเมื่อได้ยินได้ฟังนะฮะคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์มีท่าทีอย่างไรครับพี่น้อง ฝ่ายเปโตรนะครับเอามือจับพระองค์แล้วก็ทูลท้วงว่าอะไรครับ พระองค์เจ้าค่ะให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย นี่คือความรักความห่วงใย ในชีวิตของเปโตรที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์ เพราะเปโตรเนี่ยได้ติดตามพระเยซูคริสต์ทุกวัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องการให้พระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์นะฮะทรมานหรือลำบาก มีความทุกข์เกิดขึ้น เปโตรใช้อะไรครับใช้ความคิดใช้เหตุผลนะครับนะฮะของเปโตรเพื่อที่จะนะครับคัดค้านนะครับไม่ต้องการให้พระเยซูไปที่นั่นนะครับนะในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับองค์พระเยซูคริสต์ แต่ พระเยซูตรัสว่าไงครับพี่น้อง พระองค์จึง หันพระพักตร์นะครับแล้วก็ตรัสกับเปโตรว่าอะไรครับ ไอซาตานจงไปให้พ้นนะฮะเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรานะฮะเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า จริงๆแล้วความคิดของเปโตรก็เป็นความคิดที่ที่ดีในเหตุผลในสติปัญญาของเขา แต่เขาคิดแบบเหตุผลแบบมนุษย์ในโลกนี้ แต่เขาไม่ได้มองในลักษณะฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้ามองในลักษณะของฝ่ายวิญญาณเป็นไงครับพี่น้อง พระเยซูจำเป็นจะต้องอะไรครับ ต้องเป็นไปตามที่พระเยซูตรัสด้วย ถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์นะมีความยากลำบากถึงแม้ว่าจะนะครับนะ ต้องเสียชีวิต แต่นั่นคืออะไรครับ นั่นคือเป้าหมายนั่นคือพระประสงค์และนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่พระองค์จำเป็นจะต้องเป็นไปอย่างนั้น แต่ว่าเปโตรก็ทักท้วง ไม่เห็นด้วยไม่ต้องการให้พระเยซูนะฮะต้องไปเจอกับความยากลำบาก พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญ แท้จริงแล้วเนี่ยพระเยซูนะครับไม่ได้ตรัสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เพราะในพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะครับอันนี้คือพระเยซูตรัสเป็นครั้งแรก และถ้าพี่น้องไปดูในบทที่สิบเจ็ด ในบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองและข้อยี่สิบสาม พระเยซูตรัสเป็นครั้งที่สองเกี่ยวเรื่องของ พระเยซู ว่าพระองค์จะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และไม่ใช่แค่ครั้งที่สองเท่านั้นพี่น้อง ในพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกว่าอย่างชัดเจนก็คือ ครั้งที่สามด้วย ถ้าพี่น้องดูบทที่ยี่สิบ ครั้งที่สามด้วย เพื่อต้องการที่จะให้พวกสาวกเนี่ย ได้รู้ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อะไรครับเป็นเรื่องที่สำคัญ แม้แต่พระองค์ทรงตรัสครั้งเดียวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่นี้พระองค์ทรงตรัสถึงเหตุการณ์ของพระองค์เนี่ยนะครับไว้ล่วงหน้า บอกกับพวกสาวกถึงสามครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สาม แสดงว่าพระองค์กำลังตอกย้ำต้องการให้พวกสาวกเนี่ยที่จะรู้ความจริงอันนี้ แต่พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องไปดูในพระธรรม มาระโกบทที่เก้าในข้อที่สามสิบสอง น่าแปลกมากพระคัมภีร์ได้บอกว่าอย่างชัดเจน ในพระพระธรรมมาระโกนะครับในบทที่เก้าข้อที่สามสิบสองมาว่า แต่ถ้อยคำเหล่า แต่ถ้อยคำนะครับนะ แต่ถ้อยคำนี้นะครับนะ เหล่าสาวกเนี่ยหาเข้าใจไม่ ครั้นจะทูลถามพระองค์ก็เกรงใจ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องไปดูพระธรรมมาระโกบทที่เก้าข้อที่สามสิบสองเนี่ย พระเยซูตรัสไม่เข้าใจ ทั้งๆที่พระเยซูเน้นถึงสามครั้งด้วยกันนะ ก่อนที่พระเยซูจะต้องเข้าสู่ในเหตุการณ์นี้ พี่น้องครับ อะไรก็ตามที่พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าของเราเนี่ย ได้ตรัสได้สอนได้บันทึกอยู่ในพระคำของพระเจ้าไม่ว่าจะครั้งหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งก็ตาม พระองค์กำลังอะไรครับ กำลังเน้นกำลังบอกความสำคัญ และความสำคัญนั้นก็คืออะไรครับถ้อยคำของพระเจ้า ซึ่งเป็นถ้อยคำแห่งความจริง พี่น้องจำได้ไหม พระเยซูได้พาสาวกสามคนไปที่สวนเกสเสมานี มีเปโตร มียอห์น มียากอบ ไปที่สวนเกสเสมานีทำอะไรครับ พระเยซูไปอธิษฐาน ที่สวนเกสเสมานีนั้น เพื่อต้องการที่จะเตรียมชีวิตของพระองค์เนี่ยเข้าสู่เหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์จะต้องทนทุกข์และทรมาน ครั้งแรกพระเยซูตรัสกับพวกสาวกสามคนบอกว่าขออยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ก่อน และพระเยซูก็ไปอธิษฐานครั้งที่หนึ่ง และเมื่ออธิษฐานเสร็จพระเยซูก็กลับมาที่สาวกสาวกก็หลับไม่ได้อธิษฐาน ครั้งที่สองมาหาสาวก แล้วก็ไปอธิษฐาน ครั้งที่สามก็อธิษฐานแล้วก็มาหาสาวก แต่สาวกเป็นไงครับพี่น้อง หลับ ไม่ลุกขึ้นมาอธิษฐาน สามครั้ง แสดงว่าเรื่องการอธิษฐานสำคัญไหมครับพี่น้อง สำคัญมาก ในช่วงที่เวลานี้นะครับหลายคนต้องดูแลตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และพี่น้องจะต้องอยู่ที่บ้าน พี่น้องครับ ในช่วงที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยพี่น้อง เราคิดถึงส่วนนี้ไหม ในชีวิตของเรา เราใช้เวลาของเราในการอ่านพระคำของพระเจ้าไหม เราใช้เวลาในการที่จะอ่าน อธิษฐานกับพระเจ้าไหมในชีวิตของเรา เพราะบางครั้งเนี่ยพี่น้องเราต้องขอบคุณพระเจ้านะหลายคนเนี่ยหาเวลาไม่ได้ แต่เวลานี้มีเวลาแล้ว สามารถที่จะอยู่ที่บ้าน หลายชั่วโมงด้วย พระเจ้ากำลังให้เราที่จะมีโอกาสที่จะอะไรครับ ได้คิดแล้วก็ใคร่ครวญ พระคำของพระเจ้า ใกล้ชิดกับพระเจ้าสนิทสนมกับพระเจ้า ผ่านทางการอธิษฐาน เราต้องใช้เวลานี้ เพราะเป็นเวลาที่สำคัญด้วยที่จริงแล้วทุกเวลาก็สำคัญ ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีโอกาสได้เข้าเฝ้าอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่เสมอ แต่สาวกสามคนเป็นไงครับพี่น้อง ไม่ได้สนใจเลยนะฮะไม่เห็นความสำคัญเลยหลับอย่างเดียวนะ พระเยซูกำลัง บอกว่าต้องอธิษฐานกับพระเจ้า ในพระธรรม ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสามสิบหกว่าอย่างไงครับพี่น้อง นี้สำคัญมากๆเลย ในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบหกพระเยซูตรัสว่าอย่างไร เหตุฉะนั้นจงเฝ้าอยู่ทุกเวลา จงอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลังที่จะพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งจะบังเกิดมานั้นและจะยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเยซูตรัสกับพวกสาวกเหมือนกัน บอกว่าเหตุฉะนั้นจงเฝ้าอยู่ทุกเวลา จงอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลังที่จะพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งจะบังเกิดมานั้น และจะยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้บุตรมนุษย์คือคือเป็นชื่อหนึ่งของพระเยซู คนที่จะอยู่หน้าบัลลังก์ของพระเยซูในสวรรคสถาน เขาจะต้องผ่านด่านต่างๆในโลกนี้ ก็คืออะไรครับความทุกข์ยากลำบากปัญหาความทุกข์เขาจะต้องผ่านให้ได้ ถ้าเขาอยากจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาได้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องอะไรครับ อธิษฐานพึ่งพระเจ้านะ อธิษฐานพึ่งพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่าจงอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลังที่จะพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งจะบังเกิดมานั้น เราไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่าเป็นอย่างไร เวลานี้ขอบคุณพระเจ้านะฮะ เราสุขสบายดีนะฮะไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่เราไม่รู้นะครับเหตุการณ์ข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ แต่เราจะต้องเตรียมชีวิตของเรา เราจะต้องอธิษฐานนะครับ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราเราก็ต้องอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า และต้องเตรียมอยู่เสมอครับพี่น้อง เพราะไม่รู้ว่า ตอนเย็นนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะฮะพรุ่งนี้ถ้ามีชีวิตอยู่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ผมเองผมชอบนะครับประทับใจ องค์พระเยซูคริสต์ที่สวนเกสเสมาเน แท้จริงแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยอธิษฐานที่สวนเก สวนเกสเสมาเนเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าพระเยซูต้องต่อสู้ครับพี่น้อง เพราะพระเยซูเป็นมนุษย์เต็มร้อยนะเป็นมนุษย์ด้วย นะฮะและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเต็มร้อยเช่นเดียวกัน เพราะร่างกายนี้แหละทำให้พระเยซูต้องต่อสู้ เพราะร่างกายเนี่ยไม่อยากจะไปที่อะไรครับทนทุกข์ทรมานสิ้นพระชนนะครับนะ เพราะฉะนั้นพระเยซูจำเป็นจะต้องอธิษฐาน และในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูอธิษฐานจนอะไรครับเหงื่อนี่ออกมาเลย เป็นเหมือนโลหิตไหลออกมา เป็นเม็ดออกมาเลยแสดงว่าพระเยซูทรงอะไรครับปล้ำสู้นะ ต้องการที่จะอะไรครับ เอาชนะ ฝ่ายร่างกาย อันพระเยซูจึงตรัสบอกว่าอะไรครับ จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่ว่าร่างกายก็ยังอ่อนกำลังอยู่ เห็นไหมร่างกายยังอ่อนกำลังต้องต่อสู้ แต่ในที่สุดพระเยซูเนี่ยอธิษฐานพระเจ้าได้ทรงโปรด ให้กำลังองค์พระเยซูคริสต์ และเราถ้าเราไปเปิดดูพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าไม่ช้าไม่นานไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเป็นไงครับ ยูดาสอิสการีโหตก็พาประชาชนปุโรหิตธรรมาจารย์มาจับพระเยซูที่สวนเกสเสมานี แต่พระเยซูพร้อมแล้ว เห็นไหมฮะการอธิษฐานคือการเตรียมที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าในชีวิต ในประเทศไทยเรายังมีเหตุการณ์ที่ไม่รุนแรง นะครับนะเราต้องขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรง ดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราทุกคนจะต้องนะครับนะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น <laughs> มากขึ้นเพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานั้นนะครับนะปลอดภัยด้วย เราต้องขอบคุณพระเจ้า พี่น้องกลับมาที่เดิมนะครับนะ สิ่งที่สำคัญถ้าเราดูจากพระคำของพระเจ้านั้นพี่น้องก็เข้าใจชัดเจน ถึงแม้ว่าสาวกจะไม่เข้าใจ นะครับ ที่ชัดเจน แต่ที่จริงแล้วในชีวิตของเราเราจะเข้าใจชัดเจน พระองค์จะต้องเสด็จเข้าไปกรุงเยรูซาเล็มนะครับและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์จนต้องถึงถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่สามพระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ สิ่งที่สำคัญที่พระเยซูได้ทรงตรัสอย่างชัดเจนก็คืออะไรครับพระองค์จะต้องทนทุกข์และทรมานถูกบอยตี และในที่สุดพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานที่บนไม้กางเขนและพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขน และเขานำพระศพพระเยซูไปฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่สามพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูบอกชัดเจน พระเยซูนะครับบอกกับพวกสาวกอย่างชัดเจน และเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน น่าจะเข้าใจชัดเจนว่า ถ้าเราไปเปิดดูในพระธรรม มาระโกบทที่สิบข้อที่สี่สิบห้าว่าอย่างไรครับพี่น้อง ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบนะครับนะในข้อที่สี่สิบห้า พระเยซูตรัสว่าอย่างนี้ เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมากนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่า นั่นคือเป็นหนทางแห่งความรอดของมนุษย์ในโลกนี้นั่นเอง พระเยซูเป็นหนทางแห่งความรอดของมนุษย์ในโลกนี้ ถ้าพระเยซูผ่านตรงนี้ไม่ได้ ชีวิตของมนุษย์ก็เป็นไงครับ ไม่ได้เจอกับความรอด แต่กำลังเดินไปสู่ความพินาศ อันพระคัมภีร์ในข้อนี้พระเยซูจึงบอกว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อที่จะรับการปฏิบัตินะแต่ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติเขานะครับและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนนั้นเพื่อต้องการที่จะชำระความผิดความบาปของมนุษย์ในโลกนี้ นั่นคือเงื่อนไขที่พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ และเงื่อนไขที่สองก็คืออะไรครับพี่น้อง พระคำของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสองพี่น้องไปเปิดอ่านได้และมีหลายที่หลายแห่งนะครับนะได้ พยากรณ์หรือได้ทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพระเยซูคริสต์ จะเสด็จลงมานะครับนะและพระองค์จะทรงเป็นหนทางแห่งความรอดของมนุษย์ในโลกนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พี่น้องดูพระคำของพระเจ้าในหนึ่งเปโตร ในพระธรรมหนึ่งเปโตร ในบท ในบทที่สองนะครับในข้อยี่สิบสี่ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามครองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย เห็นไหมครับนี่คือความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่มีต่อชีวิตของเราอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ อยากจะให้พี่น้องได้ยินได้ฟังถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะไปทนทุกข์และทรมานและสิ้นพระชนม์ และก็วันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายเพราะฉะนั้นคริสเตียนทั่วโลกนะครับนะก็คิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับองค์พระเยซูคริสต์เฉพาะอย่างยิ่งในเดือนหน้า เดือนหน้าเราจะคิดถึง พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอาทิตย์ต้นเดือนนะครับนะ แล้วก็ ไม่กี่วันแล้ว พระเยซูคริสต์จะต้องไปสู่ที่ไม้กางเขน พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้ที่อยากจะนำพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นคำตรัสของพระเยซู ที่ทำนายถึงพระองค์เอง เกี่ยวเรื่องการสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อทำให้เราที่จะขอบพระคุณพระเจ้า สำนึกในพระคุณและความรักของพระองค์ ที่มีต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริงอยากจะให้พี่น้องได้สงบใจด้วยกันอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ พระคุณและความรัก ขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์นั้น ทรงเปี่ยมด้วย ความรักและความเมตตาต่อชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ ต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงยอมทนทุกข์และทรมาน ถูกเฆี่ยนตี เขาถุยน้ำลายรดใส่พระองค์และในที่สุดพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานที่บนไม้กางเขนนั้น และพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์แต่วันที่สามพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ได้ทรงตรัสกับพวกสาวก เพื่อต้องการให้พวกสาวกได้เข้าใจถึงหนทางแห่งความรอด และในเช้านี้ข้าพระองค์ทั้งหลายก็ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายได้สำนึกในพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้นะครับ